ท่าน จับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ตามตัวเลขแนวทางคนดวงเฮงครับพี่น้องหลายคู่แล้วก็โอ้คนถามหาเบิดประเทศพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบคนดวงเฮง สามตัวไม่ต้องบริษัทละว่าเน้นที่สามตัวอย่างเดียวบริษัทละว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เลขธูปออกมาแบบไหนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวเขาจะเข้าไปถามสอบถามคนดวงเฮงเมืองเพราะว่า เขาก็มาหอดจอดถึง ตามเลขรูปแบบแนวทางคนดวงเฮงครับพี่น้อง ก็จะชอบคลิปนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมเด้อพี่น้องฝากน้ำแนวฝากกดติดตามฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บ่หลายเสียหางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเขาไปบอกไปจาครับคนดวงเฮงครับพี่น้องเพิ่นจุดธูปละเพิ่นออกมาเดี๋ยวเราจะไปบอกไปจากันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับบัดดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
สวัสดีจ้า
วันนี้วันอังคาร
สวัสดีทุกท่าน
วันนี้วันอังคารเนาะ
นี่วันอังคารมื้อสันวันดี
อ๋อ
เป็นว่า
วันนี้เป็นเรื่องดี
เลขดีเป็นเลิกดี
เมื่อ
เลิกงามยามดี
มืออาจจะรวยยกช่อง
เมื่ออื่นรวยรวยเฮงเฮงกันทุกคน
อ๋อ
แล้วสามตัวเนาะเจาะเจาะ
อย่างนี้ว่าเพิ่นกำลังเป็นขุดเอียงกับเพิ่นสิเฮ็ดท่อเอียงก็ ประตูโค้งเลยสิ
เฮ็ดประตูโขงให้สร้างเขามาเบิ่งแล้วล่ะ
เออ
ก็เลยก็ ตกลงกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวอีก ได้มื้อสันวันดีเพิ่นก็สิยก ยกเสาประตูโขง
อืม
เมื่อใดเดี๋ยวสิบอกอีกเทื่อนึง
อ๋ออันเดี๋ยวให้เพิ่นแจ้งล่วงหน้าจักสามสี่มื้อพี่น้องเดี๋ยวจะเอารายชื่อท่านใดจะร่วมบุญก็จะเอารายชื่อลงหลุมให้เนาะ
ค่ะจะไล่ซื้อให้เนาะค่ะเนาะเขียนอธิษฐานจิตให้เพิ่น
เอาลงหลุมให้เพิ่นนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ลงหลุมเสาเอกเสาโทบ่ฮะ
ค่ะเขาก็ไปนั่นเลยไปให้เพิ่นอยู่หั่นเลยเมื่อเพิ่นโยกกันเลย
อืม มือเพิ่นหัวเสามื้อใดจึงแจ้งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เอฟซี
อ่าแม่นขุดเสาเมื่อใดแต่สิแจ้งล่วงหน้าได้จากสี่ห้ามื้อพุ่นล่ะ
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้ยังพันละได้ยังพันละได้เลิก
ทำบุญสร้างประตูโขงกับซอยกันพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาตามรูปแบบแนวทาง มื้อนี้มื้อซ้ำโค้งสุดท้ายเลยเด้อพี่น้องของคนดวงเฮงนี่
โค้งสุดท้ายแล้ว
เพราะว่ามื้ออื่นหวยออกแล้วเด้ สายแม่นทูบพี่น้องสองตัวไม่เอา เอาแต่สามตัวล้วนๆเพราะว่าสามตัวสี่งวดซ้อนแล้วเด้ สองตัวสองงวด มื้อนี้จุดแล้วปฏิ
จุดจุดแล้วไม่ไม่มันมาด
จุดแล้วออกมาเยอะนี่
แมน
โอ้
จุดแล้วไม่ไม่มันมาด
ได้ตัวใดก่อน
ออกมา มักคัก
ตัวใด
ซื้อไว้แล้ว
ไอ้ยา
ก่อนสิจุดธูป
ชื่อไปแล้วก่อนจะจุดธูป
แมน
โอ
มาจุดธูปออกมามื้อนี้แล้ว
้
ได้หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
แมน
เอ้ยเฮ็ดจะได้เอาบ่เนี่ย ไปตัดเรียนเอาบ่เนี่ย
ตัดเล่นเอาสั่นละ
อ๋อ
หมุนพร้อม เลขเก้ากับเลขหกก็อาจจะเป็นตัวเดียวกัน
อืม อืม
อย่าลืม อย่าลืมตัวนี้แหละเนาะค่ะเนาะ
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
หกกับเก้านี่แหละว่าหันกับหกกับเก้านี่แหละ
อ๋อ งวดประกาศแปดเก้าได้พี่น้อง
เออแล้วกินเต็มๆกับหกกับเก้านี่แหละว่าหัน
แขนเป็นแขนได้ งวดว่าหันในแปดเก้ามาเต็มเต็ม
เออ วันนี้ก็มีเอ่อเก้าคือเก้าก็ต้องเก้ากับหกคือเก้าเนาะค่ะเนาะ
เก้ากับหกหมุนเอา
เออ
เจ้าก็พงบุญเอา
แมน
ไปตัดเลยเอา
แมน
ธนาคารได้บ่เจ
ธนาคารบ่ไป
ไปจากรัฐบาลนี่ติ
ไปแต่รัฐบาลอาจจะไปเลขหน้าเลขหลัง เลข
อืม
ท้ายสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อ่า
เขาก็ซื้อติดไว้น้ำ
อืม อืม
อ่าเพราะว่าเราเราเล่นมาเยอะแล้วค่ะแต่ว่าเราของได้ได้เยอะๆค่ะ
ติดไปนำพี่น้อง ส่วนหลายสิเน้นได้สามตัว
แมน
เด็กจะได้ก็
หนึ่งเก้า
หนึ่ง
หนึ่งเก้าสาม
สาม
ตัดเหรียญเอาพี่น้องเอฟซี
รับเล่นเอา
เป็นหนึ่งหกสามเนาะ
เดี๋ยวให้
เป็นหนึ่งหกสามก็ได้
เป็นหนึ่งหกสามหนึ่งเก้าสามค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้ทีมงานเขียนไว้ให้พี่น้อง
อ่าหลักร้อยที่มาเลยค่ะคนดวงเฮง
หกหนึ่งสาม
ฮะ
หลักร้อยแหม
หลักร้อยตัวใดบ่เนี่ยเอาไป
หก เก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
หลักร้อยเป็นบ่
หลักร้อยค่ะ
แม่นหลักร้อย
หลักร้อยมีหกมีเก้ามีศูนย์เดี๋ยวพี่น้อง เอฟซีทุกท่านเดี๋ยวจะเขียนมาให้พี่น้อง
แมน
เอฟ ซี เนาะ
หลักร้อยหกเก้าศูนย์เนาะ
เดี๋ยวจะลืม
แม่น
อ่าท่านใดก็เขียนไว้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าแอดบ่ได้เขียน
หลักร้อยพี่น้องเอฟ ซีทุกท่าน
แอดลงให้ก็สิอ่าตามนั่นเลยค่ะท่านผู้ชม
ไผมักกะไผมักกะบ่มักกะซื้อไว้หน่อยๆก็ได้
ค่ะ อันนี้
เทื่อมันถูก
บางครั้งนะเฮาไปน้ำเพิ่นบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าเป็นหยังบ่ติเฮาฮอดตัวเฮาสิเอานะว่าโอ๊ยตัวนี้บ่เอาซะเฮาก็ได้ทิ่มซะเราก็ถือคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
หลักร้อยมีหกมีเก้ามีศูนย์
เออ
ส่วนสามตัวหนึ่งเก้าสามพี่น้องไปตัดเหรียญเอาสันละวะ
อ่าหนึ่งเก้าสามหนึ่งหกสามแต่ละว่า
อ่ะ ให้คนดวงเฮงยกให้เบิ่งพี่น้อง ไปตัดเหรียญสันละวะพี่น้อง
ค่ะ
ตัดเล่น
อู้ เบิ่ง
หนึ่งเก้าสาม
ค่ะ
เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน
อ่า
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> หมุนเอาหกประตู
อ่า
เป็นเก้าสามก็เป็น
เก้าสาม
ก็เป็นหกสามเนาะนั่นแหละเพิ่นกลับให้เรียบร้อยแล้วค่ะอ่า
แมน
นี่พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางคนดวงเฮง
แต่ว่าอันตัวนี้เนี่ยมันก็ไปถึงเลขดังเพิ่นแด
อ่า
อ่า
เป็นเลขดังเพิ่นเนาะ
ดังดังไม่จะใส่กระยา
แมน
ดังเพิ่นก็ดัง
แล้วเขาเขา
ดัง
เฮาคือกัน
ก็จุด
มาแต่ใส่กับบ่รู้หรอกว่าได้ยินเพิ่นว่า <laughs>
ละ อ่า
ดังไม่ได้ใส่
ได้ยิน ได้ยินเพิ่นว่าอันเลขตัวนี้น่ะมันดังว่าจันเพิ่น
เออ
เออ
ว่า
หลักร้อยก็อยู่ที่หกเก้าศูนย์มันบ่ค่ะทางล่างอ่า
แมนหลักร้อยในหกเก้าศูนย์
ค่ะ
ดังไม่ได้ใส่กระยา
เพราะว่าปกติแล้วปกติแล้วหลักร้อยเราจะมาสี่ตัว
อ่า นี่พี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
นี่เบิ่งเอา พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีหนึ่งมีเก้ามีสามสามตัวพี่น้องไปตัดเลนเอาส่วนสองตัวแอดตัดไปให้แล้วก็คือเก้าหนึ่งเก้าสามหกสามหนึ่งหกหนึ่งสามส่วนหลักร้อยของคนดวงเฮงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีหกมีเก้ามีศูนย์อยู่ข้างล่างพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาเอาเนาะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง
ค่ะ
คนดวงเฮงเสนอเป็นแนวทาง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านไว้ห้าโชคห้าหมานมืออื่นครับขอบคุณขอบคุณคนดวงเฮงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปเบิ่งเลขถูกกันครับพี่น้องครับ
ว่า
ท่าน มาลุ้นเลขธูปกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลขธูปคนดวงเฮงจุดไปพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เอามาเบิ่งเลขธูปกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคนดวงเฮง สายแม่นเลขธูปครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก รูปแบบแนวทางเลขธูปที่ออกมารูปแบบไหนครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องให้มาลุ้นกัน ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกัน มีตัวไหนมาลุ้นกันครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นให้เขามาเบิ่งก่อนมากันแล้วว่า ให้โอกาสทีมงานเขามาก่อน มาลุ้นกันครับพี่น้อง งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขธูปคนดวงเฮงพี่น้อง ผู้ใดเห็นก็จะได้มาลุ้นกันพี่น้อง เอฟ ซี บ่ควรมาอย่างพี่น้อง เริ่มควรละพี่น้องเริ่มควรละ ส่วนหลายคนดวงเฮงสองตัวประมักพี่น้องเขาจะยุ้มจะสามตัวกัน วันนี้มาลุ้นกันเลขธูปที่สามตัวสิออกมารูปแบบใด อะไรมาก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาลุ้นกันอะไรมาก่อน เห็นมีอย่างบ่พี่น้องพี่น้องเห็นหรือยังครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดตั้งของถึงไม่หนึ่ง จะได้ชัด หนึ่งมาก่อนนะพี่น้อง เห็นเป็นหนึ่งมาก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งมาก่อนแล้ว มาลุ้นตัวที่สองกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าตัวที่สองสิเป็นตัวใดตัวแรกหนึ่งมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน หนึ่งมาแล้วพี่น้องหนึ่งมาก่อนแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> ลุ้นพี่น้องลุ้นตัวที่สองจะเป็นตัวใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาลุ้นกันครับ สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ดวงเฮง หนึ่งมาก่อนแล้วพี่น้องหัวหัวคือเก่าแต่พี่น้อง หัวคือคือเก่าแต่พี่น้อง เอฟ ซี หัวคือเก่าแต่พี่น้อง เอฟ ซี หัวคือคือเก่าแท้ มันคือเก่าแต่พี่น้อง มันคือเก่าแต่พี่น้อง ลุ้นเลขธูปครับ พี่น้อง มันถือเลขดังซะระบบพี่น้อง เอฟ ซี เก้ามาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งเก้ามาแล้วลุ้นตัวที่สามครับพี่น้องครับ มีหนึ่งมีเก้ามาแล้วลุ้นตัวที่สามกันครับพี่น้องครับ หนึ่งกับเก้ามาแล้วพี่น้อง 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 มันลุ้นตัวที่สามกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ทุกคนดวงเฮงให้โอกาสทีมงานกลับมาถ่ายก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นมาจุดไปให้แล้วก็ เป็นอธิษฐานไปให้แล้วเป็นออกไปข้างนอก มันลุ้นกันครับ ลุ้นตัวที่สามกันพี่น้องตัวที่สามมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับหัวมันคือสามเดี๋ยวพี่น้อง เอาพี่น้อง เอฟ ซี ดังไม่ดังไม่สนละครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขธูปออกมาลักษณะแนวใด คนดวงเฮงก็ต้องไปนั่นนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าจุดก่อนวันหวยออกหนึ่งวันเพราะว่าเพิ่นมาจุดวันอังคาร โอ้หลายงวดเลยพี่น้องเพิ่นนำเอาได้สามตัวอยู่นี่ มันลุ้นกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวที่สามคล้ายๆสามเลยพี่น้องคล้ายๆสามหรือว่าสิเป็นเจ็ดหรือสิเป็นสามมาลุ้นกันเท่านั้นแหละ หนึ่งเก้ามาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ลุ้นตัวที่สามกัน พี่น้องพี่น้องว่าเป็นตัวไหนอ๋อพี่น้องลุ้นครับลุ้นลุ้นตัวที่สามครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับลุ้นตัวที่สามกันครับ จะเป็นสามหรือเจ็ดโอ้ยันเป็นเจ็ดคนด้วยพี่น้อง เจ็ดหรือสามสามหรือเจ็ดพี่น้อง อ้าวคือสามเลยพี่น้อง อืม สามมิลลิพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน หนึ่งเก้าสาม จุดคนดวงเฮงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหนึ่งเก้าสามสรุปออกมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปตัดเล่นเอา ตัดเล่น ก็จะเป็น เก้าหนึ่ง เก้าสาม หกสาม ครับมาว่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นเลขธูปคนดวงเฮงครับพี่น้อง เอฟ ซี